มีความเชื่อโบราณเขาบอกว่า ทำสิ่งนี้แล้วจะทำให้ต้นไม้มีลูกดก คืออะไรเรามาฟังไปพร้อมกันครับ สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ก็มีความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ เรื่อง ความเชื่อโบราณนะครับว่า เขาบอกว่าทำสิ่งนี้แล้วจะทำให้ต้นไม้ของเราลูกดกครับ นี่ต้นหมากนะครับเป็นตัวอย่างเขาบอกว่าทำสิ่งนี้แล้วจะทำให้ลูกดก นะครับ คือความเชื่ออะไรนะครับ ก็มาศึกษาไปพร้อมกัน นะครับ นี่ก็เป็นต้นหมากนะครับที่อยู่หน้าบ้านผม นะครับ ดูครับมีลูกที่ดก นะครับ เยอะมากนะครับ เป็นต้นหมากเตี้ยไม่สูงนะครับ ดูครับโอ้โห ดกมากเลยครับ โบราณเขาบอกว่าทำสิ่งนี้แล้วจะลูกดกคืออะไร คือสิ่งนี้ครับ เพื่อนๆดูครับ นี่ นี่คืออะไรเหรอครับ คือผ้าถุงนะครับ นี่คือผ้าถุง นะครับ เขาเชื่อบอกว่าให้ เอาผ้าถุงเนี่ย พวกผ้าถุงเก่าๆนะครับ ที่เหลือใช้แล้วเขาบอกว่าเออให้เอาผ้าถุงเก่ามามัดนะครับ มาวัดมามัดตรงโคนต้น นะครับ เขาบอกเขาเชื่อบอกว่าถ้าพวกไอ้ต้นไม้ไหนที่ นะครับ ไม่ออกลูกไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับ เขาจะให้เอาผ้าถุงมามัดตรงโคนต้น เพราะเขามีความเชื่อว่าถ้าหากนำผ้าถุงนี่มามัดตรงโคนต้นแล้ว จะทำให้ต้นไม้รู้ว่าเออฉันเป็นตัวเมีย เออฉันเป็นตัวเมียเหรอเนี่ย ฉันก็ต้องออกลูกสินะครับ โบราณเขาเชื่อแบบนั้นนะ นะครับ บอกว่าฉันเป็นตัวเมียเออฉันก็ต้องออกลูก นะครับนี่วิธีการนี้เขาจะใช้กับต้นไม้นะครับที่ นะครับไม่ติดลูกไม่ติดผล เขาก็จะนำผ้าถุงนะครับมามัด นะครับ หรือต้นไม้ที่ติดลูกติดผลเขาก็มัดนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นความเชื่อโบราณ ความเชื่อของเขาเนาะว่าเออต้องเอาผ้าถุงมามัดลูกมันจะได้ดก ลูกมันจะได้ ใหญ่จะได้สวยนะครับ นี่ บ้านผมก็ได้ทำอันนี้เป็นคนมัดน่าจะเป็นยายผมนะนะครับ น่าจะเป็นยายผม ต้นหมากนี้ก็ปลูกนะครับ นี่ดูครับลูกดก นะครับ แค่ต้นเดียวออกทีเดียวก็ได้หลายไอเนี้ย เขาเรียกว่าหลายอะไรอะ หลายเครือหรือเปล่าเขาเรียกว่าเป็นอะไร ผมก็ไม่ทราบครับ ได้หลายอันนี้เลยดูครับประมาณสี่ห้านี่มั้งครับ ดูครับ หมากทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะราคาถูกๆนะครับนี่ ถ้าขายก็ได้ นะครับ ได้หลายบาทเลย ดูครับดู โอ้โห ดกจริงๆนะครับ นี่ความเชื่อนี้ นะครับ นี่ปลูกก็ปลูกกินเองนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนกินนะ ยายผมนั่นแหละกิน นะครับ นี่ดูครับเป็นความเชื่อนะครับ ก็ นะครับมาบอกต่อความรู้นะครับ ผมวิถีชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับ บางคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า อย่างว่าเนาะมันก็เป็นความเชื่อ เพราะว่าคนโบราณอ่ะ เขาทำอย่างนี้นะครับ เขาทำมาอย่างนี้ตั้งแต่นานแล้ว ครับ ผมก็ดูไปเออก็จริงว่ะ เนาะเออมันก็เป็นนะครับ เดี๋ยวดูต้นมะนาวก่อน ไหน ต้นมะนาวมีผ้าถุงหรือเปล่า นี่ครับผ้าถุงดูดูดูครับ อ่าต้นมะนาวนี่ก็เหมือนกัน นะครับไหนลูกมะนาวลูกมะนาวต้นนี้ก็เยอะอยู่นะผมไม่เคยซื้อมะนาวเลยครับได้กินจากต้นนี้แหละ นะครับนี่มะนาว มะนาวก็เยอะอยู่นะครับอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า ต้นนี้ก็อายุเยอะแล้วนานแล้วนะครับแต่ก็ได้กินตลอดไม่ต้องซื้อ นะครับนี่นี่ครับความรู้ความเชื่อโบราณเนาะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับดิน นะครับขึ้นอยู่กับดินขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นอยู่กับปุ๋ย นะครับถึงจะทำให้ต้นไม้ของเราสมบูรณ์ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ปัจจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินดินดีหรือเปล่านะดินเป็นกรดดินเป็นด่างไหมนะครับมีน้ำเพียงพอหรือเปล่ามีปุ๋ยมีแร่ธาตุมาบำรุงต้นไหมถึงสมบูรณ์ นะครับอันนี้ก็เป็น นะครับปัจจัยอีกอย่างหนึ่ง และตรงนี้ที่สมบูรณ์ผมก็คิดอย่างนี้นะเพราะมันเป็นอย่างนี้ ดูครับ ผมนำพวกเศษอาหงเศษอาหารครับ เทแต่แถวนี้แหละภาพอาจจะไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับพวกเศษอาหงเศษอาหารผมจะเทแถวเนี้ย นะครับทำให้ต้นเขามีแร่ธาตุ ผมก็เชื่อแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็เลยสมบูรณ์นะครับก็เลยต้นสมบูรณ์ นะครับแต่ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือนำผ้าถุงมามัด นะครับก็แล้วแต่บุคคลว่า จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็โปรดใช้จักรยานในการรับชม นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมได้ ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นะครับนี่ก็มาบอกกล่าวกันนะครับมาแชร์ความรู้ นะครับซึ่งกันและกันนะครับนี่ ว่าโบราณเขาเชื่อว่าทำอย่างนี้แล้วลูกมันจะดก นะครับก็ดกจริงนะ ได้เยอะมากเลยครับขนาดต้นเตี้ยๆนะเนี่ยอยู่หน้าบ้านผม วันนี้ก็ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนไกลครับ อยู่แต่บ้าน ไม่ใช่อยู่แต่บ้านสิวันนี้อยู่บ้านเนาะครับถ้าถ่ายผมก็ถ่ายแค่ ที่บ้านที่นาที่โรงเรียน นะครับมีสามที่นี่แหละพยายามไม่ไปไหนไกล นะครับทุกวันนี้สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างที่ว่าเนาะ นะครับเราไม่จำเป็น จะไปไม่จำเป็นที่จะออกนอกบ้านก็ไม่ต้องออก นะครับนี่ก็อยู่บ้านบ้างอะไรบ้างเนาะครับมีดีนะที่ว่ามีเออที่บ้าน มีนั่นมีนี่ให้ถ่าย นะครับนี่วันนี้ผมก็ได้ นะครับนำความรู้เล็กๆน้อยๆบางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ หลายที่เขาก็ทำกันนะครับนี่ผมก็เคยเห็นบ่อย นะครับผมวันนี้ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ผมก็กำลัง นะครับเก็บสะสมเหรียญ นะครับตอนนี้ก็ได้แค่ประมาณไม่กี่เหรียญหรอกครับ นะครับเพราะว่าคนติดตามก็ไม่ได้มากอะไรมีเพื่อนๆ นะครับที่ คอยชมโฆษณาให้ นะครับมีครูมี นะครับเพื่อนนะครับคอยดูโฆษณาให้ผมก็ดีใจนะครับ นะครับผมก็คิดว่ามันเป็นการสะสมนะครับทีละนิดทีละหน่อยเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ นะครับผมแล้วผมก็ได้ทำในสิ่งที่ นะครับชอบสิ่งที่รักก็มีความสุขนะครับถึงว่าจะ ไม่ได้เป็นรูปเงินตราเท่าไหร่ นะครับผมวันนี้ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับผมและผมจะนำความรู้นะครับและ อะไรต่างๆนะครับมาให้รับชมต่อไปครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ